สภากาชาดไทยส่งมอบโครงการป่าที่ภักดีของขวัญยุวกาชาดไทย100 ปีแห่งการสถาปนาที่จังหวัดตราด เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันนี้ ที่ศูนย์ราชการุณบ้านเขาล้านจังหวัดตราดนายเตช บุนนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นประธานในการส่งมอบของขวัญยุวกาชาดไทย100 ปีแห่งการสถาปนาโครงการป่าภักดี โดยมีพระมหาไมตรี ปุญญามรินโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามนายชำนาญเวช เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด นางชุลีพร เตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราด คุณหญิงชฎา วัฒนศิริธรรมเหรัญญิกสภากาชาดไทยนายแพทย์พินิจ กุลวณิชผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยนางสุนันทาสอนอนุสินผู้อำนวยการสำนักงานยุวกาชาดและรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานอาสากาชาด นางนนทิยาแก้วเกตผู้อำนวยการสำนักงานบริหารงานกลาง รองศาสตราจารย์ดร.ชัชพลชัยพร รองคณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและแขกผู้มีเกียรติร่วมงานภายใต้มาตรการการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด สำหรับการส่งมอบของขวัญยุวกาชาดไทย100 ปีแห่งการสถาปนาในครั้งนี้เป็นการน้อมนำแนวทางพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสภานายิกาสภากาชาดไทยที่ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่าป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวทรงสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่า ที่พระราชทานแก่ราษฎรบ้านถ้ำติ้วอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 และมีพระราชสวนี ให้จัดตั้งโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อันเป็นแนวทางสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรของคนในชาติ โดยเฉพาะสำนักงานยุวกาชาดซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้สภากาชาดไทยที่มีอาสายุวกาชาดผู้รักในทรัพยากรของประเทศอันจงรักภักดีได้สนองพระเดชพระคุณประดับพระบารมีแห่งพระองค์โดยโครงการป่าที่ภักดีนอกจากเป็นโครงการที่ให้ความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะป่าไม้แล้วโครงการนี้ยังเป็นการสร้างเยาวชนผู้ผ่านเข้ามาเยือนในผืนป่าได้มีแนวคิดทักษะในการช่วยเหลือผู้อื่นมีความรักในปิตุภูมิและมาตุภูมิถิ่นเกิดของตน วัตถุประสงค์ของโครงการนี้จึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แสดงออกถึงการดำเนินงานด้วยความตั้งใจว่า จะทำเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสภานายิกาสภากาชาดไทย พระองค์ผู้ทรงมีคุณูปการต่อผืนป่าและทรัพยากรของประเทศอีกทั้งยังเพื่อรวมพลังเยาวชนในการบำรุงรักษาผืนป่าราชพฤกษ์ ต้นมหาพรหมราชินีต้นลวงผึ้งและต้นจำปีสิรินธรให้สมกับเป็นถิ่นของต้นไม้แห่งความจงรักภักดี สถานที่แห่งความอุดมสมบูรณ์ดินแดนแห่งความมีมนุษยธรรมและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดตราด อย่างไรก็ตามการส่งมอบโครงการครั้งนี้มีกิจกรรมประกอบด้วยการเชิญป้ายศิลาประวัติและคำบูชาหลวงพ่อแดงที่ได้รับพระกรุณาเจิมป้ายจากสมเด็จพระอริยคตวงศาธิยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมาประดิษฐานยังศาลาหลวงพ่อแดง พิธีถวายพานพุ่มเปิดกรวยถวายราชสักการะและกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงการร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีจากนั้น ร่วมกันบำรุงต้นไม้ด้วยปุ๋ยชีวภาพการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำณบึงเขาล้านศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านจังหวัดตราดครับ นิว24สถานีประชาชน ณัฐวุฒิ สวัสดิ์วารีภาพข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน